สวัสดีครับ สัปดาห์ที่3นะครับ อาหารสุขภาพจากพืช วันนี้เป็นบ้านของเด็กหญิงอดิสานาใจนะครับ แล้วก็คุณพ่อนะครับ วันนี้เราจะมาทำต้มจืดสุขภาพนะครับ กันนะครับ เริ่มเลยนะครับ เริ่มเราใส่น้ำนะครับ ลงไปประมาณ2ลิตรนะครับ แล้วก็สูตรของคุณพ่อก็คือใส่ รากผักชีกระเทียมพริกไทยลงไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิดไฟ เร่งไฟนิดนึงนะครับ ไฟไม่ต้องแรงมากนะครับ ไฟกลาง ไปนะครับ เราจะ ใส่ผงปรุงรสเจรสเห็ดหอมนะครับ วันนี้เราใส่ตอนนี้เราจะใส่ไปประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ หาซื้อได้ครับตามตลาดทั่วไปนะครับ ผงปรุงรสเจรสเห็ดหอมนะครับ ต่อไปเติม ซีอิ๊วขาวนะครับซีอิ๊วถั่วเหลือง นะครับ บ้านนี้เขาจะใส่นิดนึงนะครับ ใส่ไป3ช้อนโต๊ะครับ3ช้อนโต๊ะ ต่อไปก็เพิ่มความหอมนะครับ บ้านนี้ชอบทานสมุนไพรครับ ใส่พริกไทยนะครับ ตอนนี้ใส่ประมาณ4เหยาะนะครับ ประมาณ2ช้อนชานะครับแล้วคนครับ อันนี้บ้านของน้องอลิสาจะเริ่มจากการ ปรุงน้ำก่อนเลยนะครับ เหมือนเครื่อง ทำเครื่องนะ น้ำต้มก่อนเลยนะครับ ร้อยเดือดนิดนึงนะครับ เห็ดนะครับ น้องอลิสาจะใส่เห็ดใส่เบาๆนะครับ น้ำกระเซ็น การฝึกทักษะนะครับหยอดลงไปนะครับ ที่ใส่เห็ดก่อนเพราะว่า เห็ดนั้นสุกช้านะครับ ต้องใช้เวลานานก็เลยใส่เห็ดไปก่อนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นฟองเต้าหู้นะครับ ใส่ฟองเต้าหู้นี้เราใส่ฟองเต้าหู้1แผ่นใหญ่นะครับ ล้างแล้วทำหมดเลยนะครับ เอาไปแช่น้ำแล้วก็ใส่นะครับ เสร็จแล้วต่อไปนะครับ แทนเนื้อสัตว์ของเรานะครับ โปรตีนเกษตรแบบเส้นนะครับ โปรตีนเกษตรแบบเส้น ที่แช่น้ำแล้วบีบน้ำเสด็จน้ำแล้วนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แทนเนื้อสัตว์นะครับ คนก่อน เดี๋ยวหาทัพพีไหมครับ เดี๋ยว น้องสามารถคนก่อนก็ได้ครับ โอเคครับได้ทัพพีมาแล้วนะครับ เด็กหญิงอนิสาคนให้เข้ากันแป๊บหนึ่งนะครับ
รอน้ำเดือดนิดนึง
รอน้ำเดือดนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราใส่ไป เกือบจะครบแล้วนะครับก็เหลือปรุงรสอีกนิดหน่อยกับวัตถุดิบของเราอีกประมาณสัก สองอย่างนะครับ
รอน้ำร้อนก่อน
ครับคุณพ่อของน้องอดิสากับน้องอดิสาเนี่ย ชอบทำกับข้าวมากเลยนะครับวันหยุดนะครับ ก็เลยมา เป็นอาสาสมัครลองทำอาหารสุขภาพจากพืช ทานเพื่อสุขภาพนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่3แล้วนะครับ นี่น้องอนิสาอยากจะลอง